ใครชอบอักขระเลขยันต์ ไม่ควรพลาดครับวันนี้อาจารย์มียันต์หนุมานสี่กรหาวเป็นดาวเป็นเดือนมาฝากท่านผู้ชมครับยันนี้มีอานุภาพเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมอีกทั้งคุ้มครองดวงชะตาของผู้ที่สักยันนี้เอาไว้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ายันนี้เป็นยันที่ มีอานุภาพครบทุกด้านทั้งเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันมหาอำนาจอีกทั้ง บางสายเรียกว่าเป็นยันค้ำคูณก็คือหมายว่าเป็นยันทางหนุนดวงชะตานั่นเองป้องกันดวงตกเพราะว่าหาวเป็นดาวเป็นเดือนเนอะปะเวลาหาวเป็นดาวเป็นเดือนเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ว่าปีใดดาวใดปีชงหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เขาบอกว่าไม่ดีไม่ดีอ่ะ หรือว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยถ้าเราสักยันนี้ไว้แล้วสวดพระคาถาเนี่ย จะไม่ให้ผลร้ายกับเราเลยครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้แบบนี้เป็นยันที่สักได้ทั้งชายและหญิงแต่ว่าวันที่สักแล้วดีหมายถึงว่าวันที่มาสักนะก็คือวันอังคารหรือไม่ก็วันเสาร์นะครับทีนี้ ยันนี้เนี่ย มันก็ ต้องบอกว่าใครที่ใช้ยันนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ย เวลาที่รู้สึกว่าหมดแรงอ่อนกำลังหมดพลังใจ ครูบาอาจารย์นั้นว่าให้เงยให้แหงนมองท้องฟ้าดูพระจันทร์ ดูพระจันทร์ หรือมองดูดวงดาวมันจะเหมือนกับฟื้นคืนพลังเลย หรืออีกนัยยะหนึ่งครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าในช่วงเวลากลางวันเรารู้สึกว่า จิตใจมันห่อเหี่ยวเขาบอกว่าให้มองพระอาทิตย์ช่วงเที่ยงวัน นะหรือว่าออกไปรับแสงพระอาทิตย์ช่วงเที่ยงวันสักแป๊บหนึ่งมันจะเหมือนได้รับพลังการชาร์จแบตเตอรี่ครูบาอาจารย์ท่านว่าแบบนี้นะอาจารย์เล่าให้ฟังทีนี้มันก็มีพระคาถาในการสวดท่องมีพระคาถาในการสวดท่องท่องว่า โอม หนุมานะ นะสังสะตัง ชัยยะชัยโย ฮาเลลาม ลามฮาเล นะ อ่ะทีนี้ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเผื่อใครจำไม่ได้ โอม หนุมานะ นะสังสตัง ชัยยะชัยโย ลามฮาเล ฮาเลลามนะครับ ยันเนี้ยถ้าจะใช้ให้ขลัง ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า สักไว้กับตัวแล้วต้องหมั่นท่องหมั่นท่องหมั่นสวดเวลาท่องท่องสวดเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเอาแล้วก็เป่าลงฝ่ามือลูบตัวลูบหัวเนี่ยบางทีนะมันจะขนลุกขนพองวาบขึ้นมาเลยแสดงว่าอะไรของนั้นได้อยู่กับเราแล้วครูบาอาจารย์ท่านบอกแบบนี้ทีนี้ยันนี้เนี่ยนอกจากอิทธิคุณคืออย่างที่อาจารย์พูดอ่ะมีอิทธิคุณเนี่ยปกป้องคุ้มครองหนุนค้ำดวงชะตาแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสงสัยว่าเราอ่ะ ดวงตกหรือซวย หรือว่าสงสัยว่าถูกคุณไสยไสยศาสตร์เนี่ยครูบาอาจารย์บอกให้ท่องพระคาถาบทที่การที่เมื่อกี้อาจารย์สวดท่องเนี่ย ให้สวด9จบ ทำน้ำมนต์อาบ พอทำน้ำมนต์อาบเนี่ยมันจะค่อยๆดีวันดีคืนได้พละกำลัง และยิ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปอาบแสงแดดเที่ยงวัน นะมีโอกาสได้ดูพระจันทร์ หรือว่าดวงดาวจะยิ่งมีพละกำลังมากมีพลังมาก นี่เป็นหลักวิชาในสายวิชาของอาจารย์นะสายอื่นเขาจะว่าไงไม่รู้คุณเคยสักสายครูบาอาจารย์ท่านมายังไงไม่แน่ใจก็ถ้าไม่รู้จะปรึกษาอะไรใครก็กลับไปปรึกษาครูบาอาจารย์ท่านแต่ถ้าท่านอยากจะฝากเนื้อฝากตัวสักยันต์กับอาจารย์สำนักอยู่บางซื่อกรุงเทพยินดีคำแนะนำนะขอให้ท่านร่ำรวยมีความสุขทุกๆคนสวัสดีครับ